มาวันนี้เดี๋ยวจะพามาผัดขี้เมาปลาทู ใส่ใบกะเพราเยอะๆ ผัดพริกแห้งกระเทียมครับวันนี้ครับเราไม่ใช้พริกแกง มาลงมือผัดกันเลย อันดับแรกน้ำมันร้อนแล้ว ใส่พริกกระเทียมที่เราตำลงไป ไม่ต้องให้มันร้อนจัดน้ำมัน น้ำมันร้อนจัดเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ ขวัญรถกับข้าวซิ่งไม่เน้นสวยเน้นความอร่อย ผัดทีไรก็อร่อยอร่อย หอม หอมหอม ปรุงรสได้เลย อันนี้เราปรุงรสไว้กลางๆก่อนนะครับอย่าให้รสจัด เดี๋ยวใส่ปลาทูไปเติมน้ำ เพิ่มอีกหน่อยแล้วก็มาปรุงรสใหม่อีกหนึ่งรอบ ทำง่ายๆครับ แต่อร่อยอร่อย น้ำตาลทรายเทใส่ลงไป ถ้าหวานเทหวานครับ ไม่หวานก็ใส่น้อย ผงนัวใส่ลงไป จากนั้นโคเรโคเรเลยครับให้เข้ากัน จากนั้นน้ำล้างครก เทลงไปเลย ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะบอกโอ้ผัดอะไรน้ำเหมือนแกง เดี๋ยวก็หมดแห้งหมด อืมโอ้แค่น้ำแกงก็เสร็จ ไหนบอกผัดก็ว่าโหน้ำเพียบเลย ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวดูตอนจบ ปล่อยมันเดือดไป ตามยถามัน ตามยถากรรม เดือดไปเรื่อยๆเริ่มเดือดมากแล้วใส่ไปดูไปเลย ไม่ต้องไปมีพิธีรีตอง ใส่ปลาทูลงไปแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้ครับให้มันน้ำให้น้ำมันเดือดไปเรื่อยๆ จากนั้นใบกะเพราเคี่ยวไว้ใส่ลงไปเลยนี่ ใส่ใบกะเพราเยอะยิ่งอร่อย ใส่ลงไปเราไม่ต้องไปคน เคลียร์เคลียร์เพื่อให้มันโดนน้ำร้อนอร่อย สุดยอด นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยครับไปหาข้าวกินกัน เรียบร้อยครับ ผัดขี้เมาปลาทู ของขวัญรถกับข้าวซิ่งครับอร่อยอร่อย ใส่กะเพราเยอะๆเยิ้มๆ เสร็จแล้วครับไปหาข้าวกินกันเถอะ